Rainbow Fashion Studio. Oh. Sequins, hoodies, styling wild. Mix and match 300 styles. Rainbow tee, jeans and more. Boots and jackets, sparkle galore. Comes with two wigs and 300 mix and match looks. Flip your wigs, two to wear. Fashion Studio, change your hair. Fashion Studio. Oh.
วันนี้เราจะมาแต่งตัวตุ๊กตาจากโรงเรียนสายรุ้งให้ได้ 300 แบบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ <laughs> เปิดคลิปมาร้องเพลงนี้คืออะไร
คืออะไร
คืออะไร เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวดาวโรงเรียน ซึ่งดาวโรงเรียนนั้นก็คือมาจากโรงเรียน Rainbow High นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดซึ่งออกมาแล้วแบบบอกเลยว่าจากที่เห็นคือชุดอุปกรณ์ที่แต่งตัวจัดเต็มมากๆเลยนะคะน้องๆกับน้อง a v e r a Styles นะคะซึ่งนาง
ขออีกรอบหนึ่งชื่ออะไรนะ
a v e r a Styles
อีกรอบหนึ่ง
a v e r a
อีกรอบหนึ่ง เอาชัดๆอีกรอบหนึ่งเอาผิดเหรอพูดผิดเหรอ
ถูกแล้ว
อเวลี่
อเวอรี่ <laughs> โป๊ะมะอเวอรี่สไตล์แล้วก็จะเรียกเขาอเวอร่าไง ก็คือเขาเนี่ยจะเป็นดาวโรงเรียนนะครับ เขาจะอยู่ในแก๊งใช่ไหมพี่โกแก๊งจะมี3คน
มีผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองเขาจะเป็นดาวแบบว่าเกี่ยวกับแฟชั่นเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลย
นะครับ สุดเลิศก็คือเวลาแบบนางเดินมาปุ๊บ
จะมีฉายแสง
จะมีแสงฉาย
ฉายแสง
<laughs> แล้วก็นักเรียนทุกคนจะต้องแบบว่าจับตาไปที่นางแบบว่าเป็นสายตาเดียวกัน
ใช่
นะครับอันนี้เขาก็ทำมาเป็นตัวตุ๊กตาแล้ว ซึ่งเนื่องจากว่านางเนี่ยเป็นดาวนะครับเขาก็เลยแบบว่าจัดเป็นเซตซึ่งจะมีทั้งอุปกรณ์เสื้อผ้านะครับมามากมายเลยและเราสามารถ mix and match ได้ถึง 300 looks นะครับก็คือแบบว่า
ไม่ใช่ 300
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
300บวก
ก็คือ 301
<laughs> ไม่ใช่แล้วพี่ไบร์ท
เอาเหรออ่ะและที่สำคัญมีวิกมาให้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าแต่ว่าจากที่สังเกตเนี่ยคือนางอ่ะสวยมากนะคือเมคอัพสวยอุปกรณ์สวยและกล่องใหญ่มากๆอันนี้นะใช้ชื่อรุ่นว่า Mix and Match to Change 300 plus looks <laughs> ชื่อเซ็ตคือยาวมากอันนี้ได้อภินันทนาการจากพี่อุ้มคนสวยคนเดิมนะครับขอบคุณนะครับมาแกะเลยดีกว่า แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับในกล่องนะครับก็จะมีตุ๊กตามีวิกนะครับมีหวีมีกิฟต์ซึ่งเหมือนตัวอามายาเรนเลยนะครับมีกล่องใส่รองเท้านะครับ4กล่องแต่ว่ารองเท้ามีมาแค่3คู่นะครับอันนี้เป็นกล่องเปล่า <laughs> ซึ่งรองเท้าเป็นกระดาษมีความแกงเรานะเนี่ยอันเนี้ยอ่ะแล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรพี่โก
เป็นราวแขวนเสื้อผ้า
เป็นราวแขวนเสื้อผ้านะครับซึ่งสามารถยืดออกมาได้ด้วยนะครับแล้วก็มีชุดมาให้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชิ้นด้วยกันนะครับยังไม่รวมที่ใส่อยู่ด้วยอ๋อ นี่กล่องเปล่านี่ไงให้ใช่ใส่รองเท้าคู่นี้
เอาไว้ใส่รองเท้าที่ใส่อยู่แล้ว
นึกว่าจะแกล้งเราซะแล้ว มาดูตัวตุ๊กตากันดีกว่านะครับน้องๆนี่ผมสวยมากคือผมเขาเป็นม่วงพาสเทลนะครับแล้วจะมี
ครับ
tinsel ซึ่ง tinsel เนี่ยมีทั้งหมด3สีนะครับจะมีสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับสวยมากๆเลยคือแซมมาเล็กๆ makeup นะครับโอ้โหสมเป็นดาวโรงเรียนจริงเพราะว่า makeup เนี่ยแซ่บมากแล้วผิวเขาจะเป็นผิวสีนะซึ่งผิวว่าขับกับสีผมมากส่วนตัวตานะครับจะเป็นตาแก้วสีม่วงแล้วก็มีขนตาวิ้งวิ้งมาด้วยนะครับปากจะเป็นสีเขาเรียกสีอะไรมังคุดเหรอม่วงมังคุดไหม
ม่วงเปลือกมังคุด
ม่วงเปลือกมังคุดนะครับอันนี้ชุดที่เขาใส่มาให้นะครับก็จะเป็นเสื้อยืดสีดำนะครับแล้วก็ตัวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะเกาะอกเหรอ
เป็นเหมือนกระโปรงขึ้นมาเป็นเกาะอก
นะครับซึ่งเป็นเหมือนหนังนะครับหนังแวบๆสีรุ้งเหมือนตัวอามายาเรนเลยแต่ว่าด้ายที่เขาแบบว่าปักลงไปคือด้ายเป็นสีรุ้งด้วยพี่โก
ครับ
แล้วก็รองเท้านะครับจะเป็นรองเท้าส้นสูงสีขาวนะครับแต่ว่าส้นเนี่ยจะเป็นสีรุ้งด้วยนะครับความพิเศษของรุ่นนี้นะครับก็คือเขาสามารถเปลี่ยนวิกได้ครับคือเราสามารถดึงผมน้องออกมาเลยแบบนี้ชุบ ไม่หัวล้านนะจ๊ะคือเป็นผมสั้นเก๋ๆใช่นะครับแล้วเราก็นำวิกอีกหนึ่งอันนะครับมาใส่ได้เลยสีผมในการ์ตูนนะรู้สึกจะเป็นสีนี้ไหมพี่โก
เป็นแบบว่าตัดบ๊อบ เป็นชมพูนะ
เนาะมันเป็นสีเนี้ยคือเราจะทำเป็นหน้าม้าเตยให้น้องก็ได้ <laughs> ไม่สิอย่าแก
สงสารน้อง
ล้งน้องแต่ถามว่าหน้าม้าเต๋อน่ารักไหมก็น่ารักนะคือเขาจะมีจุ๊บอยู่ด้านหลังเนี่ยเราก็เอาตัวเดือยนะครับใส่เข้าไปด้านหลัง แบบนี้พอใส่พอดีปุ๊บนี่ไง
คือลูกน้องในการ์ตูนเล่
ใช
ย
position คือเป็น position นี้เลยนะครับส่วนผมอันนี้นะครับจะเป็นผมสีชมพูนะครับซึ่งไฮไลท์มาเป็นชมพูอ่อนแล้วก็มี tinsel สีชมพูวิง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 ด้วยคือแบบว่านางเลิศอลังการไงและนอกจากจะมีชุดอันนี้แล้วนะครับและรองเท้าอันนี้เนี่ยนี่บอกเลยว่าจุดเด่นของตุ๊กตาแบบนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่รองเท้าถูกไหมอันนี้มีรองเท้าบูทนะครับ
ครับ สีรุ้ง
เฮ้ยเราชอบกล่องมากเลยอะตรงกล่องเนี่ย่ที่เปิดเนี่ยจะเขียนคำว่า
ใช
RH หรือว่า Rainbow High ด้วยนะพี่โก
ครับ
อันนี้นะครับจะเป็นรองเท้าบูทนะครับซึ่งจะเป็นสีรุ้งไล่กันมาโอ้โหเก๋มากมีเขียนคำว่า Rainbow ด้วยนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็มีคำว่า Rainbow เป็นสีทองทองนะอีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็นรองเท้าสีม่วงนะครับมีโบด้านหน้าแล้วก็ตรงส้นนะครับจะเป็นนี่รูปดาวกับพระจันทร์เหมือนจะเรืองแสงได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องลองดูนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็นรองเท้าส้นสูงแบบว่ามีสายคาดสีขาวแล้วก็มีดาวสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีส้ม
เขาเน้นดาวเนาะเพราะเขาคือสตาร์
ใช่พวก แล้วนางคือดาวโรงเรียน <laughs> มาดูชุดกันดีกว่านะครับชุดมีตั้ง9ชุดอันแรกก่อนเลยอันนี้จะเป็นแจ็คเก็ตนะครับที่แบบว่าปักเลื่อมสีรุ้งนะครับอันนี้สวยมากนะคือมีซิปมีอะไรด้วยนะครับชิ้นต่อมาอันนี้เป็นสีแดงนะครับสีแดงนี้จะเป็นเสื้อโชว์เอวนะครับมีโบด้วยนะครับแล้วก็เขียนคำว่า Sparkle นะฮะซึ่งแบบมันเหมือน
ครับ
feel เหมือนแบบ Supreme ไหม
<laughs>
นะครับเพราะว่าเป็นสีแดงด้วยนะครับไม้แขวนเสื้อแต่ละอันนี้ก็จะมีความเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆด้วยนะอันนี้สีส้มนะครับเขียนว่าอะไรพี่โกอ่านออกไหม
Anti Sparkle ครับ
ใช่เหรอ ใช่ Anti Sparkle Club นะครับน่ารักมากเลยแล้วก็สีเหลืองอันนี้เขาไล่สีมาให้แล้วใช่ไหม
Anti Sparkle Sparkle ครับ ใช่
อันนี้สีเหลืองนะครับจะเป็น
เอี้ยมกระโปรงเอี้ยม
เอี๊ยมกระโปรงนะครับสีเหลืองสีเหลืองเลยสีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวสายเอี๊ยมเนี่ยจะเป็นสีรุ้งนะครับอุ้ยติดมากับอะไรเนี่ยกางเกงยีนเนี่ยนะขอดึงออกก่อนกางเกงยีนนะครับเท่มากเลยอ่ะอันนี้คือกำลังคิดกันอยู่ด้วยไหมกางเกงยีนแบบเนี้ย
มันเหมือนกับตัวนี้เลยนะ
อะไรอ่ะ
ตัวสีแดง
เอาหรอ
เหมือนเกงยีนของตัวสีแดงครับ
ไม่แต่คือกางเกงยีนแบบนี้คือมันมีจริงๆไงแล้วก็ไม้แขวนก็จะเป็นไม้แขวนแบบว่าหนีบกางเกงด้วยนะครับสีม่วงนะครับสีม่วงเป็นเสื้อกับกระโปรงนะครับเป็นเสื้อกับกระโปรงแบบนี้นะครับเก๋อะชุดนี้ชอบมากที่สุดคือไม้แขวนนะเป็นชมพูเข้มกับชมพูอ่อนด้วยนะคะก็คือจะเป็นเดรสสีชมพูปักเลื่อมนะครับกับฮู้ดนะครับเป็นลายแบบเมกะดอทสีชมพูนะครับน่ารักมากอันนี้หวานมากเดี๋ยวเรามา
กระโปรง ครับ
mix and match กันดีกว่าว่าวันนี้เราจะทำสำเร็จไหม300ลุค
ไม่ถึงหรอกพี่ไบร์ท
อ่ะก็เดี๋ยวให้ดูแบบไวๆแล้วกันนะไป ไม่ไหว <laughs> เอาว่าใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างให้ครบชิ้นก่อนละกันแต่ถ้าเกิดว่ามา mix and match ให้ได้300เนี่ยคาดว่าวันนี้ไม่ได้ไปเปิดร้านแน่นอน <laughs> แต่คือบอกเลยว่าอุปกรณ์น้องจัดเต็มจริงๆแล้วก็อุปกรณ์นะครับสวยมากๆไม่ว่าจะเป็นการ cutting ชุดนะครับหรือว่าอุปกรณ์หรือว่าการ mix and match เนี่ยคือแต่ละชุดเนี่ยคือสวยแล้วก็ดูเด่นในทุกๆชุดเลยที่สำคัญคือวิกสามารถเปลี่ยนได้2แบบหรือจะไม่ใส่วิกเป็นผมสั้นๆก็ดูเก๋ไปอีกแบบนึง
จริงๆเสื้อผ้าสามารถแบ่งไปให้น้องๆตัวกล่องเดี่ยวก็ได้นะ
ใช่หรือสามารถเอามา mix and match ก็จะได้มากกว่า300อีกไง
ใช่เพราะว่าตัวกล่องเดี่ยวมันแถมเสื้อผ้ามาให้อีกคนละชุดแน่
ถูกแล้วราคาแบบดีงามมากตอนนี้ที่ร้าน Ponythshop มีโปรโมชั่นนะคะใครสนใจก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PonyTHShop หรือสามารถสั่งสินค้าได้ทาง LINE @ponythshop อย่าลืมเติม @ sign และลืมเติม S ตัวท้ายด้วยนะครับและตอนนี้ใน Shopee มีด้วยไหมพี่โก
มีครับ
สามารถเข้าไปทาง Shopee PonyTHShop เหมือนกันนะครับไหนน้องๆใครชอบชุดไหนมากที่สุดอะในชุดเนี้ยพี่ไบค์นะถ้าถามพี่ไบค์พี่ไบค์ชอบชุดนี้สีชมพูเพียรรู้สึกว่าเอี๊ยมชมพูกับตัวที่เป็นเดรสชมพูเนี้ยสวยแล้วน้องๆล่ะชอบอันไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างหน่อยนะครับแล้วก็กล่องส้มกล่องส้มล็อตแรกหมดไปแล้วชั่วโมงดิไม่ถึงชั่วโมงด้วยเนาะ
ไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงหมดเลย50กล่องแต่ไม่ต้องกลัวไปเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่กำลังจะทำเพิ่มนะครับใครที่สนใจก็เข้าไปจับจองกันให้ทันนะและวันพรุ่งนี้นะครับวันที่6เวลาบ่าย 3 โมงนะครับในทอยโซนชั้น6พันทิพย์พลาซ่างามวงวานพี่ไบร์ทจะไปพากย์สดและสัมภาษณ์เกี่ยวกับการพากย์การ์ตูนนะฮะที่สำคัญไอ้ที่พากย์สดเนี่ยเรื่องอะไรรู้ไหมพี่โก
ไม่รู้
เรื่องดาบพิฆาตอสูรกับ My Hero Academia แต่จะพากย์เป็นตัวอะไรนั้นมาเจอกันเยอะๆเลยนะคะเวลา บ่าย3 โมงที่ชั้น 6 พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานตรงโซนของเล่นเลย แล้วตอนนี้เขาก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยใช่ไหมพี่โกมากันเยอะๆ
ใช่ครับ
มาเจอกันได้เลยนะครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นร้านที่ร่วมรายการเนาะซื้อครบ300 บาทสามารถลุ้นจับรางวัลได้
ด้ามีทีวี มีหุ่นยนต์ มีของเล่น มีตุ๊กตา มีเยอะแยะมาก แจกทั้งวันเลย
ร้านพี่ไบค์ก็ร่วมรายการ
ใช่นะครับ นี่ก็ยังเหลือวันนี้เนาะ วันนี้วันเสาร์แล้วก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 6 นะครับ ยังไงมาเจอกันเยอะๆนะ ส่วนใครนะครับ นี่อยากจะเล่นแบบนี้นะ มาซื้อได้ <laughs> ร่วมโปรโมชั่นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะครับ วันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูคลิปสนุกอื่นๆของพี่ไบค์กดตรงนี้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 กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจซุปเปอร์ไบค์ด้วยนะ ลงคลิปภาคคลิปใหม่แล้วนะ